เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาทงเราหัวใจเดียวกัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Life Channel by Yamaha ค่ะ อย่างที่บอกกันไปในช่วงของไฮไลท์รายการนั้น Yamaha จัดโปรสุดคุ้ม Max ให้สุดคุ้ม Max กันไปเลยทีเดียว ซื้อ Yamaha XMAX Connected ในวันนี้แถมฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง โดยทั้งนี้บริษัทไทย Yamaha Motor จำกัด ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี XMAX Connected รุ่นฮิตในคลาส สามร้อยซีซี จัดหนักโปรโมชั่น Max ให้สุด คุ้มสุด Max เพียงคุณซื้อรถ Yamaha XMAX Connected ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ รับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง เพิ่มความมั่นใจ อุ่นใจในยามขับขี่ ข้อเสนอเดียวกับงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะเกิดขึ้น พร้อมรับการรับประกัน ห้า ปี หรือ ห้าหมื่น กิโล คุ้มสุดคุ้ม ไม่มีใครทำ นอกจาก Yamaha เท่านั้น Yamaha XMAX Connected นิยามใหม่ของ Premium Sport Scooter ที่ครองใจทั่วโลก พัฒนาขึ้นอีกขั้นแห่งสายพันธุ์ Max Series ดีไซน์ใหม่สุดพรีเมียม ให้ความเป็นสปอร์ตทั้งคัน ตั้งแต่หัวจรดท้าย บ่งบอกตัวตน ให้ความภาคภูมิใจในทุกมุมมอง สมรรถนะของรถตอบโจทย์ทุกการขับขี่ที่มีความเป็นสปอร์ตเร้าใจจริงๆ ล้ำสมัยด้วยฟีเจอร์ใหม่ พร้อมเชื่อมต่อคนกับรถให้เป็นหนึ่งเดียวกัน Yamaha XMAX Connected ได้รับการออกแบบดีไซน์ รูปทรงสปอร์ตเร้าใจทั้งคัน ดีไซน์พรีเมียมสปอร์ต สไตล์ Max Series ดี เอ็น เอ เครื่องยนต์หัวฉีด สามร้อยซีซี ระบบเกียร์อัตโนมัติ มาตรฐานยูโร ห้า อัตราเร่งยอดเยี่ยม และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ให้การเผาผลาญสมบูรณ์แบบ ใช้ลูกสูบอลูมิเนียมแบบฟรอสต์ และกระบอกสูบไดอะซิลแบบออฟเซ็ต กระจายความร้อนดีเยี่ยม ซึ่งลดการสูญเสียพลังงาน ลดการเสียแรงม้า ลดเสียงรบกวน และทำให้รถมีน้ำหนักเบา ได้ประสิทธิภาพในการขับขี่ เฟรมแข็งแกร่ง แต่น้ำหนักเบา ผนวกกับโช้คหน้า telescopic แบบรถสปอร์ต ขนาด สามสิบสาม มิลลิเมตร ทำให้มั่นคงทุกการควบคุม เฉียบคมทุกการเข้าโค้ง เพิ่มความมั่นใจและตอบสนองการขับขี่ได้ดีเป็นพิเศษ ระบบเบรก เอ บี เอส ควบคุมแรงดัน เบรกอัตโนมัติ ทั้งหน้าและหลัง ป้องกันล้อล็อกทั้งสองล้อ ก้านเบรกปรับจูนใหม่ ทำงานดีขึ้น ใช้งานง่าย ปรับระดับการเบรกได้อย่างละเอียด ให้การเบรกที่ยอดเยี่ยม ทั้งความเร็วสูงและความเร็วต่ำ ให้ความมั่นใจในการเบรกได้ทุกระยะ ยังมีอีกหนึ่งระบบนะคะ ที่เป็นระบบที่อยู่ในรถ Big Bike แต่ในรถขนาด สามร้อย ซีซี อย่าง XMAX Connected นั้น ทาง Yamaha จัดเต็มให้เชียวละค่ะ นั่นคือระบบ Traction Control System ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ซึ่งจะปรับสมดุลความเร็ว ล้อหน้า ล้อหลัง ให้สัมพันธ์กันด้วยเซ็นเซอร์ และคอยควบคุมกำลังเครื่องยนต์ เพื่อป้องกันไม่ให้ล้อหลังหมุนฟรี ช่วยในการขับขี่เป็นไปได้อย่างราบรื่นและปลอดภัยในทุกสภาพพื้นผิวถนน มาดูกันที่หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ นี่ก็เป็นจุดเด่นของรถ นั่นคือ Dual Display เรือนไมล์สามารถแสดงผลหน้าจอได้ถึง สอง จอด้วยกัน เพิ่มคุณค่าและตอบสนองไลฟ์สไตล์ในการขับขี่ โดยสามารถแสดงข้อมูลรถและการขับขี่ข้อมูลจากสมาร์ทโฟน เพื่อให้คุณไม่พลาดการติดต่อ ตลอดจนฟังก์ชันระบบนำทางจาก Garmin Navigator ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลในการนำทางระดับโลก บนหน้าจอสี ที เอฟ ที สี่จุดสอง นิ้ว และจอดิจิตอล แอล ซี ดี สามจุดสอง นิ้ว แสดงผลมาตรวัดความเร็ว โดยสามารถเชื่อมต่อกับรถและสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Y Connect เพื่อดึงข้อมูลต่างๆของรถจาก ซี ซี ยู สมองกลของรถนั่นเอง มาแสดงบนหน้าจอสี ที เอฟ ที ได้อย่างลงตัว ซึ่งสามารถควบคุมการใช้งานได้อย่างง่ายดายด้วยสวิตช์บนแฮนด์ด้านซ้าย เรามาดูเรื่องของระบบนำทาง นั่นคือระบบ Garmin Navigator System ซึ่งเป็นระบบนำทางในการขับขี่ ฟังก์ชันสำหรับการเดินทางที่สะดวกสบาย เพียงเชื่อมต่อกับระบบ Y Connect แล้วใช้แอปพลิเคชัน Garmin Street Course ค้นหาสถานที่กำหนดปลายทาง และเลือกเส้นทางบนสมาร์ทโฟน ระบบจะนำทางและแสดงผลบนหน้าจอ ที เอฟ ที เพื่อรองรับการเดินทางของผู้ขับขี่โดยไม่มีค่าบริการเพิ่มเติม และยังแสดงจุดสถานที่ของปั๊มน้ำมันได้ตลอดเส้นทางด้วย เช่นกันสะดวกสบายจริงๆนะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่สนใจจะเป็นเจ้าของรถ Yamaha XMAX Connected เรามีราคาแนะนำซึ่งเป็นราคากลาง อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รับฟรีประกันชั้นหนึ่งและการรับประกัน ห้า ปี หรือ ห้าหมื่น กิโล จับจองกันได้ที่หน้าร้านผู้แทนจำหน่าย Yamaha ทั่วประเทศไทย และพิเศษสุดไปกว่านั้นลูกค้า Yamaha สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสุดล้ำ Yamaha Smart Reward เพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมายจากทาง Yamaha และสมาชิกใหม่สามารถรับฟรี ห้าพัน คะแนน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Yamaha Call Center หมายเลข ศูนย์ สอง สอง หก สาม เก้า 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 ศูนย์ สอง สอง หก สาม เก้า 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 และพร้อมติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท yamaha มอเตอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อย่าลืมมาเป็นสมาชิก Yamaha Club ในกลุ่มขับของ Yamaha XMAX Connected คุณจะหลอกก่อนใครได้กับโปรโมชั่นสุดคุ้มแบบนี้ ขอย้ำอีกครั้งกับโปรโมชั่น Max ให้สุด คุ้มสุด Max นั้น เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณจะได้รับโปรโมชั่นดีๆ เพื่อสร้างความมั่นใจอุ่นใจในยามขับขี่ ไปพบตัวเป็นๆของ Yamaha XMAX Connected ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม กับโปรโมชั่นนี้กันค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาที่เราหัวใจเดียวกัน